เอาละครับตอนนี้ก็มาถึงกับอีกหนึ่งเกมครับที่มีภาพกราฟิกสวยงามมากมากครับนั่นคือเกม Black Fire ของ Microsoft นั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูภาพตัวเกมกันครับซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้ทดลองเล่นครับนี่ครับ Black Fire นะ ดูภาพกันก่อนครับตัวนี้ใช้ Engine เป็น Unreal Engine 3.5 นะครับจำไม่ผิดนะครับดูจากภาพดูจากมุมแสงนี่เขาบอกว่าสวยงามอย่างยิ่งยิ่งมาเล่นกับเครื่องที่ อย่างแรงครับอย่าง G-View ครับขอบอกว่าแรงเวอร์อย่างแรงครับเครื่องนี้แรงมากทำให้ภาพออกมานี่โคตรสวยเลยครับ ยอดจริงครับกับเกม Black Fire เกมนี้ครับเป็นเกม มุมมองที่สามเหมือนเกม FPS ทั่วไปแต่ว่าจะเป็นมุมกล้องแบบมุมแบบจากข้างหลังครับอยู่จากที่เห็นเนี่ยแบบเนี้ยครับนี่ครับมีการนั่งมีการหมอบด้วยครับ เจ๋งมากครับเดี๋ยวไปดูอื่นครับนี่ครับ นี่ครับนอกจากนี้จะมีการท็อปปิ้งครับซื้อปืนแต่งปืนโมปืนได้ด้วยนะครับกับ Black Fire เกมนี้นี่ครับเล่นมานานเลยครับ Black Fire เกมนี้
เดือนนึงครับ เดือนหนึ่งครับ
ชอบตรงไหนฮะ
ชอบโหมด PVE มากกว่าครับ
ครับผม แล้วคือที่บ้านเล่นนี่แบบแหลกกระตุกอะไรไหมฮะ
ไม่ครับ ไม่กระตุกครับ
ไม่อะเครื่องแรงเครื่องเทพ
ต้องใช้เครื่องแรง
โอเคครับนี่ครับกับ Black Fire ครับเกมยิงผีนั่นเองชอบโหมดไหนครับโหมด PVP หรือว่าโหมด PVP ฮะ
PVE ครับ
ครับผม นี่เป็นโหมด mission โหมด mutant นี่ชอบเล่นไหมครับ
ไม่เล่นนานๆเล่นที
ไม่ชอบชอบ mission มากกว่าใช่ไหมเหมือนผมก็ชอบ mission ครับสู้บอสสนุกมากครับเกมนี้ฮะก็เวลาตายนี้ก็รอเกิดกันอย่างนานนะครับนอกจากจะมีโกงมีเหรียญกันนะฮะอันนี้ครับกับ Black Fire สุดยอดเกมนี่ครับ Black Fire